ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ผมก็ไม่อยากจะเล่าหรือไม่อยากจะให้เรื่องมันยืดยาวมากกว่านี้นะ แต่พอท้าออกไปแล้วเนี่ย คุณก็ไม่กล้าท้าคำรบของผม เนวัดดาว อาทโอรส คุณไปอยู่ไหนกัน คุณไม่รู้เรื่องเหรอฮะ ปัดโธ่เอ้ยมันเจ็บ มันเจ็บที่ใจเนี่ย ทำไมอ่ะ ป๊อตอ่ะ ไม่กล้าเหรอ คุณมาว่าผมได้ยังไงคุณมาดูถูกผมได้ยังไง ฮะ <laughs> คุณมาหาว่า อัลบั้มชุดเนี้ย คอบ่แข็งเนี่ย คุณเปิดฟัง คุณไม่ได้ฟัง คุณดูนม มันมีนมที่ไหน ฮะ ข้างในเนี่ยนะ โคโยตี้ก็แค่30-40 คน ใส่บิกินี่ เต้นข้างขอบสระ คอบ่แข็งคอบ่แข็งอย่าแพงให้คอยละ มันไม่มีนมไอ้ค่าโคโยตี้มันก็แค่แสนกว่าบาท ฮะ ไม่เชื่อก็ไปเปิดดู ทาง YouTube กะฉ่อน.com ไป search ไปหาดู มันไม่มีนมที่คุณเห็นน่ะมันเป็นนมกล่องเขาอะนมกล่องหรือเปล่าก็โถ่เอ้ย อาทโอรสเนวัดดาว คุณรู้หรือเปล่า ตอนนี้ ชีวิตผมมันไม่เหลืออะไรแล้วฮะ แดง35โบ เขาก็ไม่เอาผมแล้วฮะ เขาให้ผมไปเลี้ยงหมา อยู่วันหนึ่ง ผมหิว ผมไปแย่งข้าวหมาแดก เขาก็ไล่กู ฮะ ในห้าง วิทย์วัดอรุณ เขาก็ไม่เอากูแล้ว พวงหลีดเนี่ยมันเหี่ยวหมดแล้ว รออยู่รออยู่ เนวัดดาวอาทโอรส เนี่ย ปกติเนี่ย ใช้ไม้กระชอนตัวเป็นแสน เนี่ยกูต้องใช้เชือกมัดตาสังมาเป็นไม้ ทางวัดก็บอกว่าบารมีไม่ถึงไม้วัดคิดดูสิ กูไม่มีที่จะอยู่แล้ว กูต้องมาอยู่วัด วัดบางบำรุ เนวัดดาว อยู่ได้วัดเดียวเหรอฮะ มานี่ มาวัดบางบำรุนี่ กล้ากล้าหน่อยใจหน่อย มาไขว้กันนะ เข้าใจป่ะมาไขว้ นี่ มาไขว้เลยนี่ ไม่ใช่เชือกธรรมดานะ เชือกมัดตาสังไง เอาไว้มัดศพ ศพใครไม่รู้ขอให้มา ถ้าวันที่มานะใครพลาดพลั้งเสียเหลี่ยมแล้วก็ นี่ ทอดผ้าด้วยทอดผ้าไปเลยทอดเสร็จ ต่อด้วย บังสกุลนี่ผ้าบังสกุล นะ มีหมดรอเตรียมไว้ให้นี่ตู้สวดอภิธรรม นะ มาเลยเตรียมไว้ให้หมดเจอกัน เจอกันเจอกัน เจอกันวันไหน วันเผาไง นี่ เผาเลยฮะไม่ต้องเผาหรอกเผาจริง ขอร้องเถอะ ให้มา เจอกันหน่อย เจอกันวันเผา เจอหน้ากันปั๊บนะ <laughs> กวาดลานวัดแข่งกันไปเลย เข้าใจเปล่านี่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องซื้อมานะไม้กวาด คนละอันพอ นะขอร้องไอ้พกกงพ็อกเก็ตเขาท้ากันเนี่ย2 วันนี่ผมรอคุณสามัญแล้วรอจนพวงหลีดมันเหี่ยวหมดแล้ว นะมาเลย ใครกวาดลานวัดสะอาด คนนั้นเป็นผู้ชนะ ขอร้องเถอะวะไอ้เน่ เห็นใจกูหน่อยสิวะ มึงรับคำท้ากูหน่อยเถอะ มึงรู้ไหมทุกวันเนี่ย กูไม่มีที่จะอยู่ กูต้องมาอยู่ในวัดเนี่ย กูไปไหนไม่ได้ รับคำท้ากูเลยนะ ช่วยมาหน่อยเถอะ ช่วยมาและที่สำคัญนะ ในห้างเขาบอกว่า ถ้ากูทำความดี เขาจะรับกูกลับบริษัท เข้าใจไหม เนวัดดาวอาทโอรส ช่วยมาหน่อยเถอะจะให้กูกินข้าววัดนานเลย เดี๋ยวเจอกันวันเผานะขอร้องกูวายมึงละวะ จริงๆอ่ะ ขอมา